ต้นเตยทะเล สอยออกมาผลคล้ายกับสับปะรดเลย แต่ไม่ใช่สับปะรดนะ ผลเตยทะเลสุกสีแดงจัดอย่างนี้ สักพักหนึ่งเขาก็จะเมล็ดร่วงลงมาเป็นแบบนี้นี่คือเมล็ดของเขานะ เอาเมล็ดตัวเนี้ยไปวางไว้บนดินกลบดินบางๆรดน้ำสักพักหนึ่งเขาก็จะแตกยอดออกมานี่แบบนี้เลย ก็เอาไปชำลงถุงดำนำไปปลูกเป็นต้นกล้าต่อไป หรือจะใช้แขนงแบบนี้ก็ได้เพื่อนๆ เอาไปปักชำนะ นี่เขาเรียกแขนงที่แตกออกมาจากลำต้น ตัวยาของเตยทะเลจะอยู่ที่รากอากาศขาเขย่งเขย่งตัวนี้คือรากอากาศของเขานำไปสับตากแห้งต้มดื่มรักษาโรค หนองในในผู้หญิงนะคะ แก้โลหิตเป็นพิษขับนิ่วนะคะ ในไตตัวเนี้ยผลของเขาเนี่ยนะ อ้อเอามาจัดส่งมีคนสั่งก็แพ็คส่งทั้งผลเลย ผลนี่ผ่ากินได้แบบเม็ดกระบกนะ เวลาเขาหลุดออกมาผ่าครึ่งไม้จิ้มจิ้มแบบเม็ดกระบกเลยนะคะ ต้นก็สวยงามพระรามเจ็ดใบของเขาเนี่ยเอาไปตากแห้งต้มกินบำรุงหัวใจนะส่วนของใบ ส่วนของลำต้นก็อย่างที่บอกไปว่าแก้โรคไตแก้โรคเบาหวานด้วยนะเพื่อนๆ ใบบำรุงหัวใจลำต้นแก้เบาหวานส่วนรากอากาศ ขับนิ่วในไตนิ่วในทางเดินปัสสาวะระบบปัสสาวะหนองในนะคะ นี่ผลสุกๆเป่งๆนี้นำไปประดับได้เลยนะคะเพื่อนๆปลูกประดับได้ผลเขียวก็มีคนเสาะสั่งนะเขาเอาไปทำยาค่ะผลเขียวๆเขาเรียกว่าผลดิบ นะคะ ผลสวยงามเป็นสับปะรดอย่างนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจสั่งนะคะ เมล็ดพันธุ์ก็ดีต้นกล้าก็ดีแขนงสำหรับปลูกก็ดีทักอ้อมาเลยนะ จัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเพจเมล็ดพันธุ์ดีเกษตรวิถีไทยแล้วทักกันเข้ามานะคะ ขอบคุณค่ะ